ตอนที่217 นิ้วกับดาบ 2 เมื่อดาบของชายวัยกลางคนปะทะเข้ากับนิ้วของจางหยูมันก็ดูเหมือนว่ากำลังแทงดาบใส่หินอุกกาบาตและถูกหยุดเอาไว้ อะไรกัน ชายวัยกลางคนสีหน้าเปลี่ยนไปทันที เขาทำการโจมตีอย่างสุดกำลังแต่กลับถูกนิ้วนี้หยุดเอาไว้ได้ราวกับว่านิ้วนั้นแข็งและน่ากลัวยิ่งกว่าคมดาบ นี่ ก่อนที่เขาจะได้สติเขาก็รู้สึกได้ถึงแรงปะทะอันน่ากลัวที่ถูกส่งต่อมาจากดาบไหลผ่านมาที่ร่างกายของเขา เพลงร่างกายของเขากระเด็นอัดเข้าใส่กำแพงจนกำแพงพังทลายลงดาบในมือก็หลุดกระเด็นออกไปตอนนี้เองจางหยูก็ดึงนิ้วกลับมาและมองไปยังชายวัยกลางคนไหวหรือเปล่า เมื่อได้ยินแบบนั้นชายวัยกลางคนก็พยายามลุกขึ้นยืนแต่สุดท้ายก็อดไม่ได้ที่จะกระอักเลือดออกมา หลังจากที่กระอักเลือดออกมาแล้วชายวัยกลางคนก็รู้สึกสบายกว่าเดิมเล็กน้อยเขาสะกดอาการบาดเจ็บภายในและมองไปที่จางหยูเจ้า พ่ายแพ้ พ่ายแพ้อย่างขาดลอย สายตาของเขาเต็มไปด้วยความหวาดกลัวอิจฉาและเหลือเชื่อถ้าไม่ได้พบเจอกับตัวเองจางหยูคงไม่เชื่อว่าสายตาของคนจะสามารถบ่งบอกอารมณ์ได้มากมายแบบนี้ได้ ยังอยู่อีกหรือจางหยูมองไปที่ชายวัยกลางคนด้วยความสนใจแค่ดาบมันยังไม่น่าสนใจยังมีกระบวนท่าอื่นอีกหรือไม่กระบวนท่าที่รุนแรงกว่านี้ ชายวัยกลางคนนิ่งเงียบไปเขาคิดในใจว่าตัวเองนั้นไร้พลังและพลังของจางหยูนั้นก็เกินกว่าที่เขาได้คาดคิดเอาไว้มันไม่เกินไปเลยที่จะบอกว่าแม้แต่ผู้นำตระกูลเหลยที่แข็งแกร่งเป็นอันดับหนึ่งของเมืองก็ยังไม่กล้าใช้นิ้วรับการโจมตีของเขา แต่จางหยูกลับทำได้และทำได้อย่างง่ายดายการใช้นิ้วมารับการโจมตีจากดาบไม่ใช่ว่าจะทำให้ตัวเองบาดเจ็บหรือไง ความแข็งแกร่งแบบนี้มันเกินกว่าที่ชายวัยกลางคนจะคาดถึง ชายวัยกลางคนสับสนจางหยูนั้นแข็งแกร่งยิ่งกว่าผู้นำตระกูลเหลย และแข็งแกร่งกว่ามากด้วย พระเจ้าชายวัยกลางคนกลานน้ำลายลงคออย่างยากลำบากผู้นำตระกูลเหลยอยู่ในขอบเขตตันส่วนขั้นกลางแต่พลังของชายผู้นี้กลับเหนือกว่าถ้าอย่างนั้นคงไม่ใช่ว่าระดับการบ่มเพาะของชายผู้นี้จะ ขอบเขตตันส่วนขั้นสูง หรือไม่ก็ขอบเขตหลิงซวนในตำนาน ชายวัยกลางคนไม่กล้าคิดว่าเขามาหาเรื่องคนที่แข็งแกร่งแบบไหนกัน พูดมาเจ้าจะลงมืออีกหรือไม่จางหยูคิ้วขมวดเหมือนจะไม่พอใจ ชายวัยกลางคนตกใจและรีบพูดขึ้นทันที ท่านผู้อาวุโสโปรดให้อภัยกับความหยาบคายของข้าด้วย ในตอนนี้นั้นถึงแม้ว่าจางหยูจะยืนอยู่นิ่งๆให้เขาโจมตีต่อแต่เขาก็ไม่มีความกล้าพอใช้นิ้วรับการโจมตีของเขาไว้ได้และยังทำให้เขาบาดเจ็บกลับมาด้วยท่านิ้วนั่นแทงใส่เขาไม่ใช่ว่ามันจะทำให้เขาตายได้เลยหรือ จางหยูโบกมือและพูดด้วยท่าทีเฉยเมยอย่าพูดจาไร้สาระบอกข้ามาว่าจะสู้ต่อหรือไม่สู้ต่อ ชายวัยกลางคนส่ายหน้าและยิ้มออกมาอย่างขมขื่นท่านผู้อาวุโสแข็งแกร่งเช่นนี้เหตุใดจึงต้องมารังแกผู้น้อยด้วย แค่ปะทะกันเมื่อครู่เขาก็รู้อย่างชัดเจนว่าจางอยู่นั้นยังไม่ได้เอาจริงเลยแม้แต่น้อยหากจางอยู่เอาจริงขึ้นมาเขาคงไม่มีโอกาสมายืนอยู่ตรงนี้ถึงจะเป็นแบบนั้นแต่เขาก็ยังได้รับบาดเจ็บกลับมาถ้าเขาไม่กินยาฟื้นฟูพลังเดาได้ว่ามันต้องใช้เวลาอย่างน้อย1 เดือนในการรักษาตัว ไม่มีอะไรแล้วหรือ เมื่อได้ยินคำตอบจางอยู่ก็ขี้เกียจที่จะพูดกับอีกฝ่ายต่อไปซักข้าเองก็ไม่อยากจะฆ่าเจ้า จางอยู่ไม่ใช่คนดีแต่เขาก็ไม่คิดจะทำร้ายผู้คนกับเรื่องเล็กๆน้อยๆไม่ฆ่าข้าหรือ ชายวัยกลางคนตะลึงและถอนหายใจออกมาด้วยความโล่งอกยังไงสักการรอดไปได้ก็ถือว่าเป็นเรื่องดี เขาสูดลมหายใจเข้าลึกๆและมองไปที่จางอยู่ก่อนจะพูดด้วยสีหน้าจริงจัง ท่านผู้อาวุโสข้าขอตัว แม้ว่าเขาจะรู้สึกอึดอัดใจแต่เขาก็ไม่อาจจะพูดอะไรได้มากนัก เขาก้มหน้าและหันกลับก่อนจะเดินหนีออกมาเขาไม่กล้าที่จะรีรอแม้แต่น้อย ตอนที่ชายวัยกลางคนเดินไปถึงประตูจางอยู่ก็พูดขึ้นใช่สิจำได้ว่ามีค่าชดเชยความเสียหายของร้านด้วยเรื่องนี้เกิดขึ้นเพราะเจ้าอย่าคิดว่าข้าจะจ่ายให้ ในใจของชายวัยกลางคนนั้นโกรธแต่เขาก็ทำได้แต่พยักหน้าท่านผู้อาวุโสสบายใจได้ข้าจะไปหาเจ้าของร้านและชดใช้เรื่องนี้เอง ดีจางอยู่ยิ้มออกมาอย่างพอใจ งั้นก็ไปได้ ชายวัยกลางคนรีบออกจากห้องไปเพราะกลัวว่าจางอยู่จะพูดอะไรออกมาอีก หลังจากนั้นสักพักชายวัยกลางคนก็ไปหาเจ้าของร้านและชดใช้ค่าเสียหายหลังจากที่เจ้าของร้านรับบัตรเงินไปด้วยความเกรงกลัวแล้วชายวัยกลางคนก็รีบออกมาจากร้านทันทีหลังจากที่เดินออกมาจากร้านอาหารชายวัยกลางคนก็หันกลับไปมองและต้องตบหัวตัวเอง ตอนนี้เขายังมึนๆอยู่เลย ในห้องส่วนตัวจางอยู่ทำตัวราวกับไม่ได้เกิดอะไรขึ้นเขายังคงกินอาหารต่อไป เสี่ยวเอ้อที่ได้เห็นจางอยู่กับชายวัยกลางคนต่อสู้กันและคิดถึงเรื่องนี้ในใจ ชายแก่ที่บอกว่าตัวเองสูงส่งนั้นไม่ใช่คนโกหกแบบที่เขาคิดไว้ก่อนหน้านี้แต่เป็นนักสู้ที่มีฝีมือดีตัวจริง เขาคงมีทักษะที่สูงส่ง เมื่อคิดถึงคำพูดบนป้ายเสี่ยวเอ้อก็ลังเลขึ้นมา เขากัดฟันแน่นและเดินเข้าไปในห้องส่วนตัวก่อนจะพูดขึ้นด้วยความเคารพท่านผู้อาวุโส จางอยู่ถามขึ้นโดยไม่เงยหน้าไปมองมีเรื่องอะไร เสี่ยวเอ้อคุกเข่าลงไปแล้วร้องออกมาข้าขอให้ผู้อาวุโสเมตตาช่วยตรวจสอบดวงชะตาของข้าด้วย